ต๊อดปิติโพสต์ถึงกลุ่มคลับเฮาส์เป็นนักธุรกิจสุดหล่อที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับต๊อดปิติทายาทสิงห์สามีสุดหล่อของนางเอกสาวนุ่นวรนุชซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าต๊อดนั้นเป็นมากกว่านักธุรกิจเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากๆชอบช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอยู่เสมออย่างน้ำท่วมหรือช่วงโควิด สิบเก้า ที่ทำเอาประชาชนเดือดร้อนหนักต๊อดก็ยื่นมือเขาช่วยเหลืออยู่เสมอนอกจากนี้แล้วเขายังเป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่หลายคนให้ความสนใจอย่างประเด็นล่าสุดกับกลุ่มคลับเฮาส์ที่มีการเหยียดพูดชาวถึงอีสานอาทิเช่นคนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริงคนอีสานผิวคล้ำเพราะว่าแบกปูนคนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกตัวเองไปมีผัวฝรั่งเพราะทำมาหากินไม่ได้เลยต้องไปเกาะเขากินลูกอีสานมีลูกตั้งแต่สิบสองคนอีสานมักใจแตกเพราะว่ามีลูกก่อนวัยอันควรทำเอาชาวอีสานเองก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากจนต่อมาพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยก็ทนไม่ไหวถึงกับเอ่ยกลางรายการฝากไปถึงกลุ่มที่เขาโพสต์กันในคลับเฮาส์อันนี้พูดทางรายการเลยนะน้องๆท่านไหนที่เล่นคลับเฮาส์อยู่เมื่อคืนนี้และไปย้ำยีคนอีสานเขาอยากให้มาออกรายการนะครับขอให้มาอย่าเก่งแต่ปากอยากให้มาออกจะได้คุยกันหน่อยว่าไปด่าเขาทำไมผมรออยู่นะครับติดต่อมาได้เลยซึ่งหลายคนก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะและแน่นอนว่าต๊อดเองก็ขอไม่ทนออกมาโพสต์ถึงประเด็นดราม่าร้อนที่กำลังเกิดขึ้นโดยต๊อดนั้นก็ได้ชื่นชมว่าคนอีสานนั้นซื่อสัตย์รักถิ่นกำเนิดแถมร้านอีสานยังมีทั่วโลกอีกด้วยพร้อมทั้งทิ้งท้ายให้รักกันเอาไว้โดยต๊อดได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าคนอีสานขยันซื่อสัตย์และรักถิ่นกำเนิดคนอีสานพูดอีสานเรามีร้านอาหารอีสานทั่วโลกทั่วไทยรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยน่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะแน่นอนว่าชาวเน็ตเองก็มาคอมเมนต์กันรัวๆในทำนองที่ว่าความจริงแล้วคนอีสานก็เป็นคนดีไม่ได้แย่ถึงขั้นที่ว่ามาด่ากันแบบนี้บางคนก็พูดถึงพวกคนในคลับเฮาส์ว่าเป็นพวกหิวแสงไม่มีสัมมาคารวะไม่มีมารยาทเป็นต้นค่ะ